สวัสดีครับวันนี้เรา มาอยู่ที่สกลนครนะครับ เจ๊พามาไหว้พ่อครับวันพ่อ ก่อนมานี่แบบว่านึกว่าแบบ ต้องพาไปเขื่อนแน่นอนครับ แล้วบอกมาไหว้พ่อไม่ได้มาเที่ยว โอ้โหผมนี่ แต่ยังดีครับ ยังมีบึงลงครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายครับ หมาย แถวบ้านเจครับบ้านกลางสกลนครนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูครับว่ามันมีตัวให้ชมบ้างครับ ครับวันนี้ก็ลำบ่มเมียบ่นเหมือนเดิมครับ นี่ครับ สภาพหมายครับ สวยมากครับ
พอ8 โมงทุกคน
แต่เขาบอกว่าปลาบ่อนี้กินเคี้ยวมากเลย เดี๋ยวเราต้องขุดกันครับ เดี๋ยว คอยติดตามผลงานครับ นะครับ
หย่อนแล้วเมื่อกี้น้องมันหย่อนแล้วเนี่ย
อยู่ยังอยู่ยังอยู่ อยู่ยังอยู่ อยู่ครับ อยู่ครับเดี๋ยวเราดูไซส์นะครับ มา
ตัวน้อย
มา ครับตัวแรก ครับได้ไซส์อยู่ครับ อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
เออ
อยู่แล้วครับ
ใช้ไหมตัวเนี้ย
ดูครับ โอ้โห โอ้หลุดเฉยครับ โอ้โห
หลุดเฉย
หลุดอีกแล้ว
ตัวใหญ่ได้ หลุดเสียวะ
มาแล้วครับ
นะครับอยู่ไหมครับ
ยังไม่ได้กดนะ
กดแล้วครับ
มาครับ ครับโอ้โหปลา บ่อนี้ตัวใสเลยครับ ครับ ไซส์นี้นะครับที่กินครับ แต่มันมี ไซส์โลไซส์อะไรอยู่ครับ กำลังตั้งสายเลยครับ กดยัง
แล้ว
แล้ว
กำลังตั้งสายครับตัวนี้มีไซส์ครับ
ไปเท่าเดิมว่า
ปลาน้อย
โอ้ตัวนี้ได้ไซส์ครับ
โอ้ใหญ่อยู่
โอ้ตัวนี้ได้ไซส์ครับ
เอาไว้ตัวนี้
เอาลงอีกมัน
ไม่เห็นนะ
เออ
ตัวนี้ได้ไซส์ครับ
โอ้หมุน
หมุนจิ้วติ้วอยู่
ติ้ว
ปลาเริ่มกองเหยื่อแล้วครับ เริ่มเข้าแล้วครับ ลงไปก็ใส่เลย
เอาใส่ซีป่ะ ทิ้งอย่างจะเหลือเมื่อป่ะ
ชีใส่ดีอยู่ครับอยู่ครับ มาอีกแล้วครับ
ตัวนี้มีไซส์ครับ
มาอีกแล้วครับ
ไม่เกิดแล้ว
ได้สองตัวน้อยปล่อยแล้ว
โอ้ตัวนี้มีไซส์ครับ
โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ยกขึ้น
ครับ
สวยงามมาก ตัวปลาใสปิ้งเลยนะครับ สีน้ำบ่อใสมาก ตัวปลาก็สีสวยมาก
ครับ มาอีกแล้วครับ ตัวนี้น่าจะมีไซส์ครับ โอ้สองตัวครับคู่ครับ
สอง ปลาทู
โอ้ย
ปลาทู
คู่ครับ
เอาลงอีกหน่อยไม่เห็นกล้อง
มาคู่ครับ
นั่นแหละ
ปลาทูปลาทูก็มา
สวยงามมาก เอ้ยโอ้ลงบดแพง <laughs> อยู่ไหม โอ้อยู่ สวยงาม ได้อยู่
มีแต่ปลาไส้นี่เนาะ
แต่ก็มาตัวใหญ่ก็มา
มันเข้ามันมาเป็นฝูงมันเนี่ย รุ่นนี้
อืม
เอาเรื่อง โอ้ห่างเลยติดก้อนหินนี่ดิ
โอ้ย
ใช่ใช่
แล้วปลาใหญ่เลยดิโห
โอ้ เอามันพันก้อนหินไงปลาน้อยไปพันมัน <laughs> ดูดิ
ไซโลของแท้
โอ้ย
แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
ครับไปครับ
โอ้โหตัวนี้ได้อยู่นะครับตัวนี้ได้ใช้อยู่ สวยงามมาก มาติดๆเลยนะครับ บ่อธรรมชาตินะคะไม่ได้เลี้ยงนะคะบ่อนี้ ไม่ได้เลี้ยงอาหาร ใหญ่ไหม ก็ลื่นล่มดอกแว่น
มาครับมาครับ โอ้ยมาครับ มาครับ ใส่บิ๊กมาแล้วครับ นินโบ
ไม่ใช่กล้อง
ใส่โลมาครับ
อันตัวกินกระดิ่งกระดิ่งนะผม
โอ้ยสองคู่ครับ สองตัวคู่ซามูไร
ได้ปวดไหมล่ะ
ซามูไร โอ้กินสองคันคู่เลยครับ
โอ้ตัวนี้เอาเรื่องนะ ถ้าไม่เกาะดินนะ
โอ้ยมาครับมาครับสู้ครับ ได้อยู่ครับไซโลครับ
โอ้โหซิกเลยนะ
โอ้ไซโลครับสองคู่เลยครับ
ใช่โลครับชงคู่เลยครับ
เก็บได้ <laughs> เก็บได้ไหม
เอ้
โอ้ย
ยสวย
โอ้ยหลุด
โอ้
ตัวใหญ่ด้วยหลุดเฉย
มัวแต่บอกเขายกไม่ตัวเองยกไม่ได้หลุดเฉย
โอ้โห ไปโล ครับ อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ อยู่ครับ ครับ อยู่แล้วครับมัน
โอ้สวยด้วย
ได้ไซส์ไหม ดูครับดู action ดู action
โอ้ยดู
มา มาครับ ครับผม
น่าจะ
ตำแหน่ง สวัสดีครับ มีไซส์ครับตัวนี้ มีไซส์ครับ
ปลาทูปลาทู
เป็นคลื่นมาเลยเป็นคลื่นมาเลย เป็นคลื่นมาเลยเอาขึ้นได้ไหม โอ้ดูครับ
ปลาทูปลาทู
โอ้ยปลาทูไซส์โลด้วยครับ เกือบครึ่งโลครับตัวนี้
โอ้ ปลาทู
นะครับ
สวย
โอ้ย ดูครับ นี่ครับดูครับ สวยงาม
เนี่ย หางสวยครับ เหนื่อยไหม
ครับ ไซส์กำลังกินนะครับบ่อนี้ เล็กใหญ่ปะปนกันไปครับ
โอ้ อยู่ไหม โอ้ ไซส์เด็ดเดียว
บ้านเราเป็นอยู่บ่
โอ้ดูท้องป่องเลยครับ โอ้ กินท้องป่องเลยครับ โดนปลาหลอกครับ ขนมหกมันด้วย เซ็งเลย
น้ำ
โดนปลาหลอกให้วิ่งขนมหกมาแล้ว
จะลงไปกินน้ำ
ขึ้นมาเหรอ
หกเลย เอาละเอาละ
ติดแล้วเหรอ
มาจนได้ดูไซส์
หลังมามีเตือนใจมือ แต่หลังมามีแต่ใจมือ วัดบ่อยนะแต่วัดว่าว
ตึงๆตัวนี้
อยู่ครับ
สวย
อันนี้มีไฟครับ มีไฟเลยครับ เดี๋ยวกล้องมาซูมหน่อย โอ้อันนี้มีไฟครับ
ว่าว
อ๋อคนก็กิน
หมุนลงไปอีก
หลุดอีกใช่ไหม
หมุนไปจำๆเลย
นะ
เอ๊บเอาเลย
หนึ่งสองสามโอ้ย
ยกขึ้นชีพ
ครับครับ ครับ
สวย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 
ติดยังคือนักแท้
อยู่ครับ ครับดูคันครับ คันโกงนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาครับ มาครับ
มาดู
มาครับ
ปลาทูอยู่แล้วบ่
ปลาทู ปลาทูอีกแล้ว
ตัวนึงเข้าปากตัวนึงเกี่ยว ไหม
ครับ
ปลาทู
ปลาทูครับ ทูน้ำจืด
มันก็
ดูตาข่ายครับ ขวางกลางบ่อเลยครับ ผมตกอยู่ตรงนี้ครับ ไม่มีผลครับลำบ่มเมียบ่นครับ ปลาทะลุตะข่ายมากินเลยนะครับ นะครับ ขวางกลางเลยครับ ดูครับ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 
ครับ
ครับ ทะลุตะข่ายมาเลยครับ สุดยอด
มีการตอบโต้อย่างทั้งสิ้น
ดูไซส์นี้ครับ
ตัวใหญ่
ดูไซส์นี้ครับ
ไซโล
ครับโอ้
เอาเรื่อง
ตัวปลาใสมากเลย
เจ๊ทำอะไรอ่ะ
หิวข้าว
ก็ได้เวลาเก็บเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวต้องกลับไปทำกับข้าวครับ เดี๋ยว ส่งงานครับ เดี๋ยวดูผลงานวันนี้ครับว่า เรามีผลงาน ให้ดูแค่ไหน เจ๊ไหม ดูครับ
อะไรกระโดดออก
ที่ดิน ดูครับ โอ้ย
ขาดแล้วนะ
ฮะ
ขาด
นั่นไงมันหลุดแล้วนะโยปลาออกแล้ว
มันขาด
โห ขาดเหรอ โหกระชังขาด โหแล้วหลุดต้องมีหลุดไปมั่งอ่ะ โอ้อะไรวะ
ได้แล้วดิ
กระชังขาดตรงไหนเนี่ย
ตั้งข้างเลยดิฝั่งหน้าหู
นี่อ่ะ
เออ
บักใหญ่
นี่ครับ กระชังขาดครับโอ้โหดูดิ อะไรวะเนี่ย
ดึงออกมา
โอ้โหเนี่ยครับ โอ้โหต้องมีหลุดมั่งอะครับ ก็ว่าอยู่ตกตั้งนานไม่ได้แค่นี้ โอ้โหเซ็งเลยครับ